สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เมื่อวานก็หลุดหมดทั้ง 3 นอยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราได้วินแค่ 4 ตัวนะคะ วันนี้ได้วิน 5 ตัวนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ดิฉันจึงใช้ 0 มาเป็นตัวรองนะคะ ซึ่งน่าจะมานะคะที่ 6070 นะคะ ชุดวัดใจก็เป็น 4 2 แต้ม 6 2 แต้ม 7 2 แต้ม ดิฉันให้ 4 6 7 นะคะ 4 6 4 7 6 7 นะคะ 4 6 4 7 6 7 แล้วก็ 12 นะคะ 12 เม็ดเดียว 67 นะคะ 4 6 7 เป็นเม็ดเดียว ตัวนี้กันนะคะ 067 กัน 067 เพราะว่า 0 เป็นตัวกันนะคะ 67 เป็นเม็ดเดียว กัน 067 นะคะ ส่วนในชุด 3 ตัว ดิฉันจับให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ในวิน จับให้ทั้งหมดในวินแล้วนะคะ ตัวไหนที่เป็นเบิ้ลหามนะคะ ตัวไหนที่เป็นเบิ้ลหามท่านผู้ชมก็ต้องกลับเอาเองนะคะ 122 ก็ต้องเป็น 211 ด้วยนะคะ 144 ก็ต้องเป็น 411 ด้วยนะคะ เนี่ย 6 2 ตัว 1 1 ตัวก็ต้องกันเป็น 6 1 ตัว 1 2 ตัวด้วยอย่างนี้นะคะ 411 211 ก็ต้องกันเองด้วย 7 2 ตัวก็ต้องเป็น 7 1 ตัว 4 2 2 6 2 2 7 2 2 นะคะ 6 4 4 7 4 4 7 6 6 6 0 0 7 0 0 นะคะ อันนี้คือกันไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวที่เด่นสุดทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ อภัยนะคะ ลมพัดแรง ดิฉันไม่ได้ทำในห้องนะคะ ชอบบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะ ทำอยู่ข้างนอก อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติ ในชุดเด่น เขาจะเข้าในวินแค่นี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นชุดรองจึงสำคัญนะคะ ตัวที่สำคัญดิฉันก็วงไว้ให้แล้วนะคะ ชุดรองนี่สำคัญนะคะ วัดใจของเราก็ วัดใจของเรา 46 ขออภัย 46 47 67 นะคะ วัดใจ 46 47 67 ก็ให้เน้นที่ 46 47 67 ด้วยนะคะ ในชุดอื่นๆ นะคะ ชุดไหนที่มี 46 47 67 ก็เอาจากตัวนี้ก็ได้ค่ะ ใน 12467 นี่ค่ะ 12 16 อย่างนี้นะคะ 26 นะคะ 27 26 26 64 67 ตัวนี้เป็นเม็ดเดียวเลยนะคะ 67 26 21 76 576 มีสองครั้ง 76 สองครั้ง ดูในตัวที่มี 27 นะคะ 17 นี่ไม่ใช่ 27 นะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะ 27 927 อันนี้ 22 นะคะ ก็ดูเทียบกับตัวที่ นี่ค่ะ 67 967 ตัวนี้ก็มีนะคะ มาทั้งพิเศษมาทั้งปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ 27 27 นะคะ 22 827 อย่างนี้ค่ะ 927 927 นี่นะคะ ดูตัวไหนที่คู่กับชุดวัดใจนะคะ 12467 ส่วนในชุดเด่นก็แตกในวินอยู่แล้วนะคะ เม็ดเดียว 764 เม็ดเดียวอยู่ที่ VIP นะคะ เคยมาที่ VIP แต่วันนี้ก็ไม่แน่นะคะ ว่าเขาจะมาที่ไหน หวังว่าคงจะแคปทันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ